นมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ทุกรูปด้วยเสียงกล่าว ถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกท่านทุกคนเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ยี่สิบหกนะวันเสาร์ที่ยี่สิบหก อ่าแรมเก้าค่ำแล้ว แรมเก้าค่ำ เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องหลักการรักษาศีลอุโบสถ พูดถึงอาวะอานุภาพของศีลอุโบสถนะ หมายความว่าอานิสงส์อานิสงส์ ทำให้ ผู้รักษาศีลอุโบสถด้วยศรัทธาตายไปในขณะที่รักษาศีลอุโบสถเนี่ย ไปเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ มีวิมานรองรับมีนางอัปสรแวดล้อม หลายคนนะหลายคน ก็ ก็คือ อยากจะบอก ชาวพุทธเราว่าศีลเนี่ยเป็น เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณงามความดีได้หลายอย่างนะ เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณงามความดี คือเราเรา อานิสงส์ที่ท่านบอกตอนที่ท่านตอนที่พระท่าน ตอนที่พระท่าน อะไรม้วนศีลเรียกว่าเราเรียกม้วนศีลคือสรุปศีลนั่นสีเลนะ สุขติงยันตินั่นแหละสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะ นิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย บุคคลจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีลบุคคลจะประสบโภคะใหญ่ได้ก็เพราะศีลบุคคลจะ นิพพานได้ก็เพราะศีล ก็คือท่านสรุปให้ย่อๆนะย่อๆแต่อานิสงส์อันหนึ่งอีกก็อานิสงส์ของศีลนะ มีอยู่ห้าข้อท่านสรุปไปใน ในคัมภีร์ ที่ปรากฏในวิสุทธิมรรคนะแต่จริงๆอยู่ในอยู่ในพระไตรปิฎกอะ แต่บอกเล่มไม่ไม่ถูกว่าอยู่เล่มไหนแต่ว่า แต่ค้นเจอในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าคนที่มีศีล ก็จะเป็นคนประสบกองโภคะกองใหญ่เนี่ยท่านบอก คนที่มีศีลชื่อเสียงก็จะกระจรกระจายไปทั้งตามลมและทวนลม ทั้งทิศทั้งหมายความว่าจรไปทุกทิศอ่ะ คนที่มีศีลจะเป็นคนองอาจ กล้าหาญในเวลาเข้าไปสู่บริษัทต่างๆไม่จะเป็น รามหากษัตริย์ พระมหาศาล หรือบริษัทอะไรก็แล้วแต่ เขาไปสู่ในชุมชนต่างๆจะเป็นคนองอาจกล้าหาญท่านบอก คนที่มีศีลจะ อะไรผิวพรรณผ่องใสใบหน้าผ่องใส เออคนที่มีศีลจะไม่หลงสติตายตอนตายนะใกล้ตายจะไม่หลงสติตาย คนที่มีศีลตายแล้วจะไปสู่สุคติเนี่ย ตายแล้วจะไปสู่สุคติ มีอยู่ห้าข้อ อันนั้นก็ท่านสรุปไว้ ให้ให้เรา เห็นตัวอย่างคร่าวๆแต่ถ้าเราซอยลงไปอีก อย่างเมื่อวานที่บอกว่า ถ้าเราสมมติว่าเรา ไปเกิดในชั้นดาวดึงส์นะชั้นดาวดึงส์เนี่ยเป็นเทพเทพบุตรมีวิมานรองรับโดยที่เราไม่ต้องสร้างเลย มีนางอัปสรแวดล้อมคือมี นางฟ้ามาคอยปรนนิบัตินะพูดง่าย บ้านเราก็เรียกว่าเป็นภรรยานั่นแหละนะเป็นภรรยา แต่เวลาที่จะ มีความอะไรไม่ได้ไปเสพเหมือนมนุษย์เราอะเพียงแต่เขานึก นึกถึงกันนะพูดง่ายนึกถึงกัน นะทางใจมันมันก็มันก็เป็นสุขแล้วประมาณนั้นนะ อาหารก็เหมือนกันไม่ได้ไปนั่งกินจิบหยิบมาเป็นคำเป็นคำคือบ้านคือคือมนุษย์เรา ไม่ใช่เป็นอาหารแบบแบบเป็นคำไม่ใช่กวลีกลาหารเหมือนบ้านเราเหมือนมนุษย์ เป็นอาหารทิพย์นึกเอานะพอนึกก็อิ่มไปนะอิ่มด้วยอาหารที่นึกนั่นแหละนั่นเป็นมันอิ่มทิพย์พูดง่าย อันนี้คัมภีร์พูดนะ ผู้พูดเองยังไม่ได้เคยไปนะ ตอนนี้ก็ คุณเราพูดรายละเอียดลงไปว่า สมมตินะสมมติว่าเรา อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย เรามีทรัพย์สมบัติมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะได้ครอบครองสมบัตินั้นประมาณร้อยปี อย่างเก่งแต่ที่จริงๆแล้วไม่ถึงนะทุกวันนี้จะไม่ถึงอายุคนจะไม่ถึงร้อยปี แต่ตีให้อ่ะตีให้อย่างเก่งเลยร้อยปีอ่ะร้อยปี ถ้าเรา อ่า เป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้สมมุติว่าถ้าเราไปอยู่ในโรงแรมดีๆ ระดับห้าดาวเนี่ยเขาจะมองบริการเราอย่างดีเลยตื่นเช้าขึ้นมาไม่ต้องไปต้องหุงหาอาหารกิน เขาจะจัดมาให้เราเลย อย่างดี แต่ที่ว่าอย่างดีนี่ยังหยาบ ยังหยาบอ่าเราก็คิดวันละหนึ่งพัน คิดวันละหนึ่งพันปีหนึ่งเท่าไหร่เดือนหนึ่งเท่าไหร่เดือนหนึ่งสามหมื่นนะ เดือนหนึ่งสามหมื่น ปีหนึ่งก็สิบสองเดือนก็เอาสิบสองไปคูณสามหมื่นนะ สิบสอง สามก็เป็นสามสิบหก สามสิบหกล้านนะ ร้อยปีก็เอาร้อยไป คูณสามสิบหกล้านน่ะนะนะ ก็เอาร้อย เราร้อยไปคูณสามสิบหกล้านจะได้เท่าไหร่นะ คือไล่ให้เห็นคร่าวๆว่านะ สามสิบหกคูณด้วยหนึ่งร้อยเนาะ ก็เป็นสาม เติมศูนย์เข้าไปอีก สามสิบหก คูณด้วยหนึ่งร้อย เติมศูนย์ไป บวกศูนย์เข้าไปอีก ไม่รู้กี่ตัว นะคำนวณก็ประมาณนั้น ก็ประมาณนั้น แล้วตอนนี้ถ้าคิด ไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ อายุชั้นดาวดึงส์หนึ่งพันปีทิพย์ ร้อยปีในเมืองมนุษย์เป็นหนึ่งวัน นะ ร้อยปีเป็นหนึ่งวันนะแค่หนึ่งวัน เราจะได้เสวยสมบัติทิพย์นานแค่ไหน นี่แหละคืออานิสงส์ ของของศีลนะ เพราะว่าศีลจะนำไปสู่ ศีลจะนำไปไปไปสู่สวรรค์ ศีลเป็นบันไดนำไปสู่สวรรค์ ไม่มีอะไรที่จะนำเราไปสู่สวรรค์ได้ นอกจากศีล อ่ะถ้าสมมติว่า เรามีเงินอ่ะเศรษฐีระดับมีเงิน อยากจะทำ บันไดเนี้ยไปสู่สวรรค์เนี่ย จะทำบันไดไปสู่สวรรค์ จะใช้เงินเท่าไหร่คิดดู จะใช้เงินเท่าไหร่ จะใช้ทรัพย์เท่าไหร่ แล้วจะเอาวัสดุอะไรมาทำ แล้วจะหาช่างที่ไหนนี่แหละ เพราะว่า เราเราก็ไม่เห็นว่าสวรรค์มันอยู่ตรงไหนมันเป็นคนละมิตินะ กับมนุษย์เรา เราก็ไม่รู้ว่าสวรรค์มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ถึงว่าเรารู้อ่า อ่า จะเอาอะไรมาสร้างแบบนี้สร้างบันได แล้วจะใช้เงินขนาดไหนเท่าไหร่ถึงจะสร้างได้ถึงจะไปถึง นี่คือถ้าเราไล่ไปอย่างนี้เราถึงจะรู้ว่าโอ้ ศีลมีอานุภาพอย่างนี้นี่เองนะ เราจะเห็นคุณค่าของศีลไง เราจะเห็นคุณค่าของศีลเราจะได้ ตั้งใจรักษาศีลให้ดีพวกไง คือเมื่อก่อนเราก็ พระท่านบอกเราก็ฟังฟังไปใช่ไหม เพราะเราเราไม่ เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แต่พอเราไล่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 ไปโอ้มันเป็นจริงอย่างที่พระเจ้าบอกนะ ว่าศีลมีอานิสงส์อย่างนี้อย่างนี้พระองค์หมายถึงแบบนี้แบบนี้นะ หมายถึงแบบนี้ เราจะได้รู้จักคุณค่าของศีลเราจะได้รักษาศีลให้ดีเราจะได้สำรวมไหม เราจะเห็นว่าศีลนี่เป็นสมบัติอันล้ำค่า เราก็จะได้สำรวมสมาทานศีล แล้วก็จะจะไม่จะไม่ขี้เกียจในการรักษาศีลเป็นไง ถ้าเป็นวันพระอุโบสถวันอะไรเนี่ยเราก็จะรักษาศีลตลอด การรักษาศีลอุโบสถเนี่ยเป็นวิสัยของอริยบุคคลจริงๆนะ ก็มีโยมอุบาสกที่บ้านนี่แหละ เป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็ถือว่า อยู่ในระดับ ระดับใช้ได้เลยแหละนะ ท่านก็จะรักษาศีลมา สมาทานศีลอุโบสถทุกวันพระเลย แล้วก็ปฏิบัติธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องเลย คือไม่เอาอย่างอื่นแล้วเอาธรรมอย่างเดียว ปฏิบัตินะไม่มาวัดก็ไปมารับสมาทานศีลที่วัดก็ไปปฏิบัติที่ที่อยู่ของตัวเอง ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่สวนนะ นิยมทำเป็นสวนทุกวันนี้ ไปปลูกกระต๊อบไว้หลังหนึ่ง หรือกุฏิถ้าอยู่ที่วัดเรียกว่ากุฏิ ไว้หลังหนึ่งในสวนก็ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาที่ส่วนบุญอย่างนั้นนะ นี่คือถ้า ถ้าคนเข้าถึง เข้าถึงแบบลึกซึ้งเนี่ยก็จะ ก็จะเห็นคุณค่า การปฏิบัติธรรมเห็นคุณค่าของศีลเห็นคุณค่าของสมาธิ ว่าเป็นว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐนะ เป็นอริยทรัพย์นะ ก็มีญาติ ญาติสาธรรมิกเนาะ หลวงพ่อหลวงพ่อบรรจบ หลวงพ่อบรรจบก็ คน สมุทรสาคร กระทุ่มแบนสมุทรสาคร ไปบวชอยู่ที่พม่ากับ สยาดอ ไปบวชก็ก่อนที่จะบวชก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจขายปลาร้านะขายปลาร้า เป็นคนจีนเป็นคนภาคกลางแต่ว่าทำปลาร้าขาย ก็ร่ำรวย แล้วก็ไปบวช พอไปบวชก็ หลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วบวชตั้งแต่อายุหกสิบบวชให้สมเด็จย่าหรืออะไรนี่นะ บวชเป็นพระราชกุศลก็อยู่ยาวมา ก็ไปถามมาหลวงพ่อ <coughs> ไม่ไม่ คิดเสียดายเลยธุรกิจที่ทำไว้นะ อ่า ก็บอกว่า ไม่เสียดายเพราะว่าได้ทำได้ทำมาจนพอแล้วว่างั้นนะ จนพอแล้วก็ปล่อยให้ลูกหลานลูกเต้าเขาทำต่อ ก็พูดหยอกล้อกันนะว่า เออหลวงพ่อนะ ถ้าเกิดว่า แม่บ้านท่านจะมีคนใหม่ หลวงพ่อจะสบายไง ท่านบอกว่าโอ้เชิญเลยว่างั้นนะเชิญเลย ถ้าเกิดว่าเขาจะขายโน่นขายนี่เขา เขา ยังไงจะบอกว่า เอามาให้ผมร้อยล้านผมก็ไม่เอาในตอนนี้ฉันบอกงี้นะ เอามาให้ผมร้อยล้านผมก็ไม่เอานะผมจะเอาพระธรรมอย่างเดียวว่างั้นนะ บั้นปลายชีวิตของผมแล้วนะ อายุหกสิบกว่า ผมจะเอาพระธรรมอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่เอาแล้วมัน ก็อยู่สำนักนั่นแหละมาหลายปีทุกวันนี้ก็เป็นช่วยเป็นพี่เลี้ยงช่วย โอ้ดูแล้วก็มี มีความสุขดูใบหน้าผ่องใส ก็บำเพ็ญทั้งทานทั้งทานไปด้วย สองสามวันมาเอาได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อบรรจบเป็นเจ้าภาพ สองสามวันสี่วันห้าวันก็มากันได้ยินว่าหลวงพ่อบรรจบกับลูกหลานเป็นเจ้าภาพนะ วันหนึ่งก็สงสัย ยังไม่คุ้นเคยกันเพราะว่าไปอยู่นั่นนะ สยดอท่านห้ามพูดนะเก็บวาจาเดินผ่านกันก็ไม่มองในมองหน้ากันนะสำรวมใครสำรวมมัน หลวงพ่อบรรจบที่ว่านี้ก็ ไปใหม่ๆหกเดือนบอกว่าหกเดือน ผมไม่รู้นะว่าข้างๆซ้ายมือที่บันไดขึ้นไปลงฉันเนี่ยมีห้องน้ำบอกงั้นนะ คือสำรวมครูบาอาจารย์บอกยังไงก็ก็ทำตามอยากได้ธรรมะนะสำรวมอยู่นั้นนะ ตอนนี้ก็วันหนึ่งตอนบ่าย ตอนบ่ายก็ลงมาฉันน้ำปานะนี่แหละไม่ได้ตั้งใจจะมาคุยพูดคุยอะไรกันหรอก ก็มานั่งฉันน้ำปานะก็มาเจอกันพอดี ก็เลยไปนั่งข้างๆเอาน้ำปานะตักน้ำปานะแล้วก็ ไปนั่งข้างๆกับหลวงพ่อหลวงพ่อ ถามหน่อย ที่บ้านครอบครัวประกอบธุรกิจอะไร ถึงมีปัจจัยมาทำบุญเยอะจังบ่อยจังนะ ท่านก็พูดแบบตลกอารมณ์ดี อาจารย์เป็นคนอีสานใช่ไหมว่างั้นครับ มานี่มานี่จะบอกว่า <laughs> พูดแล้วก็บอกพูดเป็นภาษาอีสานก็พูดได้อยู่เพราะว่า เมียของท่านเป็นคนอีสานคนสารคาม เขาบอกว่าเฮ็ดปลาแดกขายว่างั้นนะเฮ็ดปลาแดกขายว่างั้นเออ เออก็ถามว่าทำยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นธุรกิจครอบครัวว่างั้น ก็ก็ถามกันพอสมควรนะเรื่องปลาลุงปลาลายังไงถ้ากลับไปผมก็จะนิมนต์อาจารย์ไปเยี่ยมบ้านไปโปรดญาติโยมบ้างว่างั้นนะ ก็อยู่ด้วยกันมานานจนจนจะกลับมาจนลากลับสยาดอลากลับ จะไปเรียนวิชาวิชาครูกับสยาดอที่ชะอำเพชรบุรี ก็หลวงพ่อก็จะก็บอกมาด้วยกันนะก็ข้ามมา ข้ามฝั่งทางพม่ามาไปด้วยกัน ต่างคนต่างมา เราก็ นั่งเครื่องมาลงที่ดอนเมืองก็มาลงด้วยกัน ก็ให้ลูกชายของท่านนั่งเอารถไปรับมาที่บ้านนะ ก็มาเห็นโอ้โหเราเราเราอึ้งพูดง่ายเรานึกไปถึง เราก็คิดว่าเป็นธุรกิจปลาร้าธรรมดาคงจะไม่ได้ทำใหญ่โตอะไรมากมาย แต่พอไปดูแล้วโอ้โหที่ประมาณสิบ สิบห้าไร่ ที่สิบห้าไร่นั้น บ่อปลาร้าเต็มไปหมดเลย คลังเกลือที่จะเอามาทำปลาร้านี่เหมือนกับโกดัง อะไรสักอย่างหนึ่งมาเต็มบรรยายไม่ถูกมันใหญ่อะ ภูเขาเล็กๆขนาดนั้นนะขนาดย่อมๆเลยนะ ทำไมถึงสั่งมาเยอะจังหลวงพ่อ สั่งน้อยมันราคาแพงถ้าสั่งเยอะมันถูกว่างั้นนะ ก็แถวนั้นสมุทรสาครก็คงจะมีนาเกลือเยอะแหละ ก็สั่งเกลือมาไว้เพื่อที่จะหมักปลาร้า บ่อปลาร้านี่โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะ มีหลายปลาร้าปลาร้าตวงปลาร้าแกงปลาร้า ปลาร้าตวงก็คือปลาร้า เอาใส่ตำมะละกอนี่แหละปลาร้าตวงปลาร้าปลาร้าแกงก็คือปลาร้าที่ใส่แกงปลาร้ามีหลายอย่างนะ ปลาร้ามีหลายอย่างได้ความรู้จาก หลวงพ่อเนี่ยได้พอสมควรเรื่องปลาร้า โอ้ไปเห็นนะ ก็บอกว่า แล้วกิจการเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้ว่า สมัยผมอยู่เนี่ยก็วิ่งขายวันหนึ่งประมาณสักห้าหกคันรถนี่แหละว่างั้นนะ ไปขายทั่วนะตลาดสี่มุมเมืองว่า แต่พอผมไม่ได้ทำตลาดเองปล่อยให้ลูกทำมารับช่วงทำเขาก็บุญบารมีก็คงจะไม่เท่ากันนะก็ลดลงประมาณครึ่งนึงประมาณนะแต่ว่าก็ยังอยู่ได้ ลดลงประมาณครึ่งนึงนะ ถามว่าไม่เสียดายเลยธุรกิจที่ทำไว้ บอกว่าไม่เสียดาย <laughs> ผมเคย คือมันประสบความสำเร็จมันอิ่มตัวแล้วไง มันอิ่มตัวแล้วก็อยากจะหาแสวงหาทางธรรม เนี่ยชีวิตของคนก็จะเป็นอย่างนี้นะ ชีวิตของคนก็จะเป็นอย่างนี้พอ พอประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีอะไรแล้วก็อยากจะหาความสำเร็จทางธรรมหาที่พึ่งทางจิตใจ เดี๋ยวทุกวันนี้ก็ก็เหมือนกันนะประเทศจีนทุกเมื่อก่อนเขาก็ยากจนกว่าไทยเราเยอะเลย เออผ่านไปไม่กี่ปีเขาก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วทุกวันนี้เรื่องเศรษฐกิจนะ ทีนี้เขาก็คนมีเงินมีทองมากแล้วก็เขาก็หาที่พึ่งทางจิตใจ เมื่อก่อนรัฐบาลไม่ส่งเสริมศาสนานะ ศาสนาพุทธศาสนาอะไรก็ไม่ส่งเสริม แต่พอทุกวันนี้ก็เริ่มมาหัน หันมาใส่ใจ ส่งเสริมศาสนาก็ส่งเสริมแค่ศาสนาเดิมของเขากับศาสนาพุทธเรานะอย่างอื่นไม่ไม่ส่งเสริมนะ เขาชัดเจนนะประเทศจีน ส่งเสริมศาสนาเต๋าศาสนา ขงจื้อแล้วก็ศาสนาพุทธ คริสต์กับอิสลามไม่ส่งเสริมแต่ไม่ห้ามใครจะใครจะนับถือก็นับถือ ไม่นับถือก็ไม่ได้ว่า แต่ไม่ส่งเสริม นี่คือจีนเขา อืม เนี่ยก็ คนเรานะ จริงๆแล้วที่พึ่งสุดท้ายก็คือธรรมะนี่แหละ ก็คือพระธรรมนี่แหละนะ เพราะนั้นเราก็ถึงแม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จถึงขนาดนั้น แต่ขอให้เรามีพระธรรมเป็นที่พึ่งนะ ไม่ทิ้งพระธรรม นะ เรายึดมั่นพูดง่ายยึดมั่นในในพระธรรมนี่แหละ ดำเนินชีวิตเอาพระธรรมนี่ดำเนินชีวิตนะ ดำเนินชีวิตของเราไป ปฏิบัติไปได้เล็กได้น้อยได้เท่าไหร่ก็ยังดีนะได้วันละนิดก็ยังดี แต่เราทำไปทุกวัน สั่งสมไปเรียกว่าสั่งสมสั่งสมบารมีนะบารมีจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยการสั่งสมเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะก็จะได้ออกไปบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยม ปกติไปสองสายวันเสาร์ก็จะไปสายเดียวเข้าตลาดนะ ไปโปรดญาติโยมในตลาดนะก็เดินไกลหน่อยก็จะออกแต่เช้าเนาะ ก็ เอาวันนี้คงไว้เพียงตัวนี้เนาะอนุโมทนาบุญ กับญาติธรรมทั้งสามท่านที่อยู่ในสาย พระของทรัพย์พุทธานุสิทธิ์นะ อุบาสกวิไลเฉิดฉายนะ โยมอุบาสิกายุพาพรชัยโคตรนะ ก็อนุโมทนากับญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคนวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้